สวัสดีท่านผู้ชมค่ะ สวัสดี FC ที่น่ารักของป้านาทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้นะคะป้านาจะมาย้ำนะคะ ย้ำ บอกกล่าวย้ำถึงเหรียญ10 บาท หมุนเวียนนะคะ สตังทอนนะคะ10 บาท2สีนะคะ10 บาทหมุนเวียน10 บาทสตังทอนนี่เลยนะคะ อันดับ หายากนะคะ ตัวติดผลิตน้อย ตอนนี้เป็นที่ต้องการของนักสะสม เพราะว่า มีกระแสมาว่าเขาจะเรียกเก็บเหรียญรัชกาลที่ 9 คืนคลังนะคะ เพราะฉะนั้น นักสะสมทั้งหลายจึง ต้องการหามาเก็บไว้ก่อน ก่อนที่เขาจะคืนคลังไปหมดก่อนที่จะไม่มีให้เก็บนะคะป้านาจะมาพูดถึงราคาที่ซื้อขายปัจจุบันนะคะ จำนวนผลิตและราคาซื้อขายปัจจุบันนะคะ เริ่มจากปีนะคะ33ไม่ต้องพูดถึงเนาะ33ไม่มีนะคะ เหรียญที่ป้านากล่าวถึงนะคะ คือเหรียญกระสาบนะคะเหรียญกระสาบโลหะสองสี พระบรมรูปรัชกาลที่ 9ด้านหลังพระปรางวัดอรุณราชวรารามนะคะ ชนิดราคา10 บาท จำนวนผลิตและ ราคาจำหน่ายปัจจุบันนะคะ เริ่มจากปีแรกนะคะ10 บาทปี 2531 จำนวนผลิต 60,000 กับ 200 เหรียญ ราคาซื้อขายตอนนี้น่าจะถึง 1,500 โดยประมาณนะคะ แต่ป้านัทไม่มีขายนะคะป้านัทอันนี้จึงอ้างอิงไม่ได้ 100% นะคะ อันดับ2นะคะ 2541 2541 นะคะจำนวนผลิต 980,000 เหรียญนะคะ เหรียญผ่านใช้สภาพแบบนี้นะคะ ซื้อขายอยู่ที่150 บาทค่ะ อันดับต่อไปนะคะ2542ค่ะ2542อันดับ3นะคะเหรียญหมุนเวียนเพราะตัด31ออกตัด33ออกนะคะ1คือ31 2คือ41 3คือ42 1,030,000 เหรียญค่ะ จำนวนผลิตนะคะซื้อขายนะคะสภาพดีนะคะผ่านใช้ค่ะ60 บาทค่ะ อันดับ4ค่ะ25อันดับ4 2534ค่ะหยิบผิดขอโทษที2534 2534จำนวนผลิตนะคะ 1,300,000 เหรียญค่ะราคาซื้อขายนะคะ60 บาทค่ะปัจจุบันนะคะ อันดับ5ค่ะ2543ค่ะ2543จำนวนผลิตนะคะ 1,666,000 เหรียญค่ะ สภาพดีนะคะผ่านใช้นะคะซื้อขายอยู่ที่50 บาทค่ะ ราคาที่กล่าวมานี่คือราคาร้านป้านาถนะคะป้านาถไม่อ้างอิงร้านอื่นนะคะ เป็นของที่ป้านาถขายนะคะ ต่อไปนะคะอันดับ6ค่ะ2553ค่ะ2553นี่สภาพเขาจะยังไม่ช้ำมากนักเพราะยังออกไม่นานจำนวนผลิตนะคะ 1,953,000 เหรียญค่ะราคาซื้อขายของป้านาถนะคะ50 บาทค่ะป้านาถขายนะคะ อันดับที่7นะคะ2544ค่ะ2544จำนวนผลิต 2,060,000 เหรียญค่ะ สภาพสวยผ่านใช้นะคะผ่านใช้สภาพสวยนะคะขาย40 บาทค่ะ อันดับที่8 2554 2554นี้ป้านัทไม่ชัวร์ว่าอันดับ เขาจะเปลี่ยนแปลงไหมนะคะ เพราะปัจจุบันนี้ป้านัทว่าเขาจะเยอะอะค่ะหาเจอได้เยอะค่ะ2554จำนวนผลิต3 ล้านเหรียญ ป้านัทว่าไม่สอดคล้องนะคะ2534 3 ล้านเหรียญราคาซื้อราคาป้านัทขาย30 บาทค่ะ2540ค่ะ2540สภาพสวยผ่านล้างใส่ตลับนะคะป้านาขาย30 บาทค่ะจำนวนผลิตนะคะ 9,310,000 เหรียญค่ะ อันดับที่10นะคะ2536ค่ะ2536 10 ล้านเหรียญค่ะ 10,556,000 เหรียญนะคะ ซื้อขายนะคะป้านาขาย25 บาทค่ะ คือที่พูดมานะคะกล่าวมานะคะคือ10อันดับครบนะคะแต่ป้านาจะแถมนะคะแถมอันดับ อันดับที่11นะคะที่ป้านาถอยากจะฝากไว้เลยนะคะอันดับที่11 2535อันนี้ค่ะ2535เพราะเขาเป็นอันดับต้นๆใช่ไหมคะต่อจาก34 31 32อ่ะผลิตเยอะเยอะแน่นอน32เพราะเจอเยอะค่ะ33ไม่ต้องพูดถึง31 32ผลิตเยอะ33ไม่ต้องพูดถึง34ก็เป็นตัวติดแล้วมาก็35นะคะ35นี้น่าสนใจมากค่ะ35จำนวนผลิตนะคะ13ล้านเหรียญค่ะ13ล้าน8แสนเหรียญ เขา13ล้านจริงแต่เขาเป็นตัวต้นค่ะตัวแรกๆเลยค่ะเหรียญแรกๆเลยนะคะพศต้นๆนะคะเพราะฉะนั้นนะคะจึงค่อนข้างจะหายากและหาที่สมบูรณ์น้อยมากค่ะ2535นะคะขอฝากไว้อีกเหรียญหนึ่งนะคะ เป็นอันดับที่11ค่ะ12นะคะ2539 2539เพราะว่าเขาผลิตกาญจนามาเยอะใช่ไหมคะ2539เหรียญพศเขาจึงมีน้อยจึงหายากค่ะ เพราะส่วนมากจะเป็นกาญจนานะคะ2539 17ล้านเหรียญค่ะ17ล้านเหรียญป้านาถขายอยู่ที่20บาทค่ะ39นะคะ ต่อจาก39นะคะจำนวนผลิตก็คือ2538 2546ค่ะ และอีกเหรียญหนึ่งนะคะที่ จะขาดไม่ได้เลยนะคะที่ป้านาถขอฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของนักสะสมทั้งหลายเลยนะคะนี่คือขอฝากเลยนะคะฝากไว้พิจารณาเลยค่ะ2552ค่ะ2552นะคะ ป้านาถว่าเขาต้องสับสน ตรงไหนแน่ๆเลยจำนวนผลิตหรือไม่ก็ไปกองอยู่ที่ไหนแน่นอนเลยค่ะ2552เพราะปัจจุบันนะคะในท้องตลาดที่เราหากันนะคะหายากมากค่ะไม่ค่อยจะเจอนะคะหาเจอได้น้อยมากค่ะ2552จะหาน้อย เจอพอๆกับ53ด้วยซ้ำไปนะคะ ซึ่ง54อ่ะ เขาจัดอันดับเป็นตัวติดแต่หาได้เยอะกว่า52ค่ะเป็นเท่าตัวเลยนะคะ2552ระบุจำนวนผลิตคือ59,177,000 59,107,000 เหรียญค่ะ ซึ่ง59ล้านแต่หาไม่เจอนะคะเพราะนั้นว่าจำนวนผลิตนะคะคงจะ ถ้าผลิตตามจำนวนนี้จริง คงจะต้องไปกองอยู่ที่ไหนสักที่หนึ่งหรือไม่ก็ยอดผลิตอาจจะสับสนป้านาถคิดอย่างนั้นนะคิดเองนะคะอันนี้เป็นความคิดส่วนตัวล้วนๆเลยนะคะของป้านาถนะคะเพราะฉะนั้นนะคะป้านาถ ขอฝากนักสะสมนะคะเพื่อนๆสมาชิกของป้านาถนะคะท่านผู้ชมนะคะ ฝาก10 บาท2552นะคะถ้าท่านเจอนะคะเก็บเถอะค่ะนะคะเก็บกันเถอะ เขาไม่เป็นตัวติดอันดับ1ใน10ราคาซื้อขายก็ยังไม่แพงป้านาถว่าหาแลกหาซื้อได้เพราะไม่ใช่ตัวติด ราคาจะยังไม่แพงแล้วถ้าเกิดเขาจัดอันดับใหม่ขึ้นมาป้านาถว่ามีเฮนะคะคนสำหรับคนเก็บ52 52กับ54อ่ะป้านาถว่า จะต้องมีอะไรสับสนแน่ๆค่ะ ที่กล่าวมานี่คือความคิดส่วนตัวล้วนๆนะคะของป้านาถนะคะแล้วก็ราคาที่ป้านาถพูดไปนี่คือราคาร้านป้านาถนะคะป้านาถไม่ได้ไปอ้างอิงร้านไหนนะคะร้านใครนะคะ แล้วยอดที่ป้านาถกล่าวมานะคะ52อันนี้ป้านาถหาเองค่ะหาเองในท้องตลาดป้านาถไม่เจอนะคะ หรืออีกอย่างหนึ่งป้านาถก็ไปให้เด็กที่ร้านหยอดเหรียญ เครื่องซักผ้าบ้างหยอดเหรียญตู้น้ำบ้างหยอดอะไรเกี่ยวกับเหรียญนะคะให้เขาเลือกให้เขาก็ไม่เจอนะคะ แล้วเขาไขตู้มาใช่ไหมคะเขาก็เลือกให้มาคัดพศให้เขาก็ไม่เจอ52เลยค่ะแต่54เจอนะคะ54เจอเยอะด้วยค่ะแต่52กลับไม่เจอค่ะ ป้านาถขอฝากไว้แค่นี้แหละค่ะนะคะขอฝาก52ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกท่านด้วยนะคะสำหรับวิดีโอคลิปนี้นะคะขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะขอบพระคุณทุกท่านมากๆเลยนะคะที่กรุณารับชมและติดตามป้านาถนะคะขอให้ทุกท่านนะคะมีความสุขเยอะๆค่ะสวัสดีค่ะ